คุณเป็นไหมอยากมีแว่นสักหนึ่งอัน แต่ยังไม่รู้ว่าเลนส์แบบไหนที่เหมาะกับคุณ มาที่หมอแว่นตาสาขาหอนาฬิกาสิคะ เรามีคำตอบให้คุณค่ะ น้ำมีเทคโนโลยีใหม่จากฝรั่งเศส เป็นตัวช่วยในการเลือกเลนส์คู่ต่อไปของคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ เลนส์ชั้นเดียวมองได้แค่ระยะเดียว ผู้สวมใส่ต้องเลือกว่าต้องการมองระยะไหนไกลหรือใกล้เท่านั้น เลนส์สองชั้นทำได้สองค่าสายตา มองได้ทั้งไกลและใกล้ แต่มีรอยต่อนะคะ เลนส์ progressive lens คือเลนส์ที่เสริมบุคลิก มองได้ทุกระยะและไร้รอยต่อค่ะ สำคัญที่สุดเครื่อง iRuler ที่คุณเห็นตอนนี้มีที่หมอแว่นตาเท่านั้นค่ะ หมอแว่นตาสาขาหอนาฬิกาศาลายา เปิดทุกวัน เวลา 8:30 ถึงทุ่มครึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ